สาม
ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่ะวันนี้เราจะมาเคลื่อนไหวและจังหวะ ตามเพลงอะไรคะ A ถึง Z เดี๋ยวเราไป กันเลยพร้อมหรือยังคะ
พร้อม
พร้อมแล้วอายืนตัวตรง
อย่าจับมือนะ ผมจะล้ม
อ่ะพร้อมแล้วขยายแถวออกถอยหลังอีกนิดนึง เออ ไปค่ะ A อ่ะถ้า A ทำยังไง A A A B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  C C เก่งมาก D E
เหยียบขากัน ไอ้ได้เหยียบขาหน่อย
E F G G H I I J J K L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  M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  N เก่งมาก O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  P P Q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  R U U V W W Y Y Y อ่าขอบคุณค่ะ อ่านั่งที่ค่ะ เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยแล้วค่ะอ่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมต่อไป คุณครูขอให้พวกเรานั่งสมาธิ เอามือวางไว้ที่หน้าตักทั้งสองข้าง เก่งมากค่ะ ยอดเยี่ยม อ่ะ ให้พักเหนื่อยไปในตัว หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ ไม่ลึกขนาดนั้นค่ะ พอประมาณ หายใจออก หลับตาลง กำหนดลมหายใจไปที่มือ มือทั้งสองข้าง ระวางไว้ที่หน้าตัก ตาทั้งสองข้างหลับลงค่ะ เพื่อที่จะให้สายตาของเราได้พักผ่อน มืออยู่ไหนคะพี่มิว น้องมิวมืออยู่ไหนคะ ขอบคุณน้องมิวค่ะ อ่ะ ขาทั้งสองข้างนั่งขัดสมาธิ อยู่ในท่าที่ผ่อนคลาย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำสมาธิกัน อ่ะ ตั้งใจให้ดูซิว่าวันนี้เรามาทำอะไร เรามาโรงเรียนมาเพื่ออะไร อ่า ใครยังไม่มีสมาธิ แสดงว่าคนนั้นยังไม่พร้อมที่จะเรียนในวันนี้ ยอดเยี่ยมมากค่ะ เด็กๆของครูบูมเก่งมากเลย อ่ะ ดังดอกไม้บานพร้อมกันค่ะ อ่ะครูบูมอนุญาตให้ลืมตาได้ แต่นิ่งขาอยู่ตรงไหน แขนอยู่ตรงไหน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ยอดเยี่ยมมากค่ะ อ่ะหลับตาลงทั้งสองข้างค่ะ เก่งมาก น้องมิ้วหลับตาค่ะ เราจะได้มีสมาธินะคะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน สองข้างลูกสองข้าง ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา อ่ะอีกรอบค่ะ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ตีตัวตา
อ่ะให้เรานอนหงายเป็นพี่ปาดาว อ่ะคุณครูอนุญาตให้พักผ่อน พี่ปาดาวนอนหงายยังไงคะ พี่ปาดาวนอนหงายมือทั้งสองข้างวางไว้ข้างลำตัว ขาเหยียดตรงขาชิดกันใช่ค่ะเก่งมากขอบคุณค่ะ ให้ร่างกายได้รู้สึกผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายเหนื่อยหรือยังคะ
หายเหนื่อยแล้วค่ะ
พร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วทั้งหมดนั่ง ขอบคุณค่ะ ทั้งหมดยืน นั่ง ยืน นั่ง นั่ง อ่าแสดงว่าพร้อมแล้วอ่ะจับมือเป็นวงกลมค่ะจับมือจับมือ จับมือเดินรอบตะวัน จับมือหมุนรอบดวงจันทร์ จับมือกันให้มั่นคงแล้วทำเป็นวงกลมเป็นวงหรือยัง วงแล้วหรือยังคะอ่ะเป็นวงแล้วจับมือกันให้มั่นคงแล้วเราก็นั่งลงเก่งมากอ่ะสวัสดีคุณครูบูมหรือยังคะ
สวัสดีค่ะคุณครู
คุณครูอะไร
คุณครู
คุณครูบูมค่ะสวัสดีเพื่อนๆค่ะ มาสวัสดีค่ะเพื่อนๆเอาใหม่สวัสดีเพื่อนๆค่ะ
ดีค่ะ
<laughs> โอเคอ่ะนั่งที่ตัวเองให้เป็นวงกลม
ต้นข้าว
อ่ะเห็นไหมไม่เป็นวงแล้ว เรานั่งเป็นวงแล้วนะคะตอนแรกแล้วนั่งยังไงนั่งขัดสมาธิแล้วมือวางไว้ที่หน้าตักทั้งสองข้างขนมจีบ
ขนมจีบ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ขนมจีบ
ขนมจีบ
ซาลาเปา
ซาลาเปา
ปลาท่องโข
ปลาท่องโก
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัดทำยังไงขนมถ้วยฟู
ขนมถ้วยฟู
มาสิมาชิมกันดูขนมถ้วยฟูอร่อยจังเลยแก้ว
ขนม แก้ว
ขัน
ขัน
ขันทำยังไงกะลา กะลาคว่ำลงลูกโอ่งโอ่งใบใหญ่โอ่งเป่าลูกโป่ง โอ่ง
เอาไอ้น่ะ
ขัน กะลา แก้วเอาคุณครูจะทำเร็วขึ้นแก้ว
แก้ว
ขัน แก้ว ขัน กะลา โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่งขันกะลาแก้ว ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง
หนึ่งสอง
ปรบมือสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
ปรบมือสี่ครั้ง
หนึ่ง
สี่ครั้งลูกนะหนึ่งสองสามสี่ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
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 ปรบมือห้าครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตบใหม่อีกที ตบให้ดีกว่าเดิม เอามือจับหัว จับหู จับไหล่ จมูก ปาก ตา ผม ผมอยู่ไหน ผมบางคนอยู่หูเหรอ ตรงไหนคะ ขา จับเข่า หลัง จับตูด ตูดนี้ไม่ทำอะไรคะ เอาไว้ขี้เหรอคะ เอาไว้ทำอะไรได้อีก
วัดเยี่ยว
นี่ไงเราทำอะไร
เยี่ยว
เอาไว้นั่งใช่ไหมคะ นั่งก็คือตูดต้องติดพื้นใช่ไหมคะ อ่า ติดพื้นหรือยัง
นี่แล้ว
เอามือจับมือ
จับมือ
มือค่ะ จับแขน จับตัวเองไม่ได้ให้จับเพื่อน มือตัวเองอยู่ไหน บางคนยังไม่รู้จักมือ น้องนิวทำดีๆค่ะ อันนี้นั่งดีๆ
ไม่
โอเคอ่ะนั่งดๆ
เนี่ยเขาดูหนูรักี ไอ้ล่ะไอ้ล่ะเนี่ยเราก็รักรักต้นข้าวเพราะว่า
อ่ะนั่งดีๆค่ะ
หนูเราก็มะพร้าวเหมือน
อ้าว ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมต่อไปคุณครูขอคำคล้องจองธงชาติไทย
มันเป็น
อ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสามธงชาติไทย
มีอยู่สามสีหมาย
หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่หนึ่งสี
แดง
หมายถึง
ถึงว่า
ชาติ
เป็น
สองสี
สีเขียว
ขาว หมายถึงศาสนา
ชนะชาติชา
สามสีน้ำเงิน หมายถึง
ถึงว่า
พระมหากษัตริย์ไทย
ใช่
เอ้าเราลืมแล้วเหรอคะ เรียนไปสัปดาห์ที่แล้วลืมแล้วเหรอคะ
ชาติดาหนึ่งมีอยู่
<laughs> สัปดาห์หนึ่งมีสิบสัปดาห์คุณครูถามว่าธงชาติไทยมีอยู่กี่สี
ธงชาติไทยมีอยู่สามสี
เก่งมาก มีสีอะไรบ้างคะ
สีแด
สีแดง
ง
สีอะไรอีก
ขา
สีขาว สีอะไรอีก
น้ำเงิน
สีน้ำเงิน สีแดงหมายถึง
สา
ชาติ สีขาวหมายถึง
เชื้อพระมหากษัตริย์ไทย
หืมใช่เหรอคะ ใช่ไม่ใช่ สีขาวหมายถึงอะไรนะ
หมายถึงเป็น
หมายถึงอะไรอ่ะคุณครูใบให้ศาสตร์
ชนะ
ศาสนา อ่ะสีน้ำเงินหมายถึง พระมหาก
มหาชนะไท
ษัตริย์ไท
ย
ย เก่งมากอ่ะนั่งขัดสมาธิแล้วหันหน้าเข้าวงค่ะ เอาครูบุ๋มนั่งตรงไหนดีนะ
ตังค่ะ
ทำไมนั่งชิดกันจังเลย ขยายวงออกนิดนึง ขอบคุณมากค่ะ เก่งมากยอดเยี่ยม
อยากให้ครูบูมานั่งตรงนี้
อ้าวนั่งตรงไหนก็เหมือนกัน คุณครูบุ๋มก็เห็นเราทุกคนนี่ไง อืม
ฮัลโหลหนึ่ง
เห็นเราทุกคน
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
เอาพร้อมหรือยัง พร้อมที่จะทำหรือยังคะ
เอาแล้ว
พร้อมที่จะทำกิจกรรมหรือยังคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรนะที่ครูบุ๋มบอกไป หน่วยอะไรนะคะ ต้นไม้ ก่อนที่เราจะไปปั้นดินน้ำมันรูปต้นไม้คุณครูบุ๋มมีใบงานให้ใช่ไหมคะ อ่า อยากทำหรือยัง
อยากทำแล้วค่ะ
ตบมือ แสดงว่าอยากทำจริงๆ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ตบตัก ตบมือ ตัก อ้าว คุณครูบุ๋มจะถามก่อนว่าเรารู้จักต้นไม้ต้นอะไรบ้าง
ต้นกุหลาบ
ต้นกุหลาบ ต้นอะไรคะ อันนั้นคือต้นดอกไม้
ต้น
ต้นไม้ใหญ่รู้จักต้นอะไรไหม
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง อ่ะ ต้นข้าวรู้จักต้นอะไรคะ เราเคยเห็นต้นอะไรบ้าง
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย
หนูก็เห็น
อ่ะ น้องเหมย
หนูเคยเห็นต้นไม้ค่ะ
ต้นอะไรคะ รู้จักชื่อไหม
ต้นไม้หลอดกุหลาบค่ะ
ต้นดอกกุหลาบ อ้าว ใครยังไม่ตอบอ่ะน้องนิว
เอออืม
น้องนิวรู้จักต้นอะไรคะ
ต้นไม้บักม่วง
ต้นมะม่วงเหมือนกันนะ
ต้นบักม่วงเหมือนหนูเลยหนูปลูก
เหรอคะ เหรอคะ หนูปลูกด้วยเหรอลูกเอาแม่วันนั้น
หนูปลูกสอง ต้น
วันนั้นคุณครูบุมพาไปปลูกต้นอะไรนะที่อยู่หน้าโรงเรียนต้นดอกอะไรคะ
ดอกไม้
ดอกอะไรคะ
ดอกไม้
ดอกไม้นั่นแหละเขาเรียกว่าดอกอะไร
ดอกกุหลาบ
ใช่เหรอคะ
ต้นข้าว
ดอกเข็ม
ต้นข้าวขาช่วยเป็นตัวบ้านนะหนูไหมขยับ
ค่ะ ค่ะต้นดอกเข็มใช่ไหมคะ
ไม่
อ่ะนั่งดีๆค่ะ
ครูขาทำไมหนูไม่ได้ไป
อ่ะตบมือหนึ่งครั้ง อ่า เริ่มไม่มีสมาธิแล้ว ปิดหูซ้ายขวา ปิดตาสองข้าง ปิดปากเสียบ้าง แล้วนั่งสมาธิ อ่า เอาคุณครูบุมขออนุญาตปิดการไลฟ์ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวจะพาเด็กๆทำกิจกรรมต่อไป อ่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะคุณครู
อ่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชม
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมไปแล้วนะคะบ๊ายบาย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน YouTube นะคะ
เพื่อนเพื่อน